สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นิวจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า เอ โฟร์ นะคะ เอ โฟร์ ตัวนี้จะช่วยได้ในเรื่องใดบ้างนะคะสำหรับผู้หญิงที่ อายุ ย่างเข้าวัยทองจะจะดีมากนะคะ แล้วก็จะช่วยได้ในเรื่องของ ประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ แล้วก็ นอนไม่หลับ ในเรื่องของคนที่เป็นวัยทองนะคะ เหมือนนิวตอนนี้ก็คืออายุก็ย่างๆเข้าประมาณ ห้าสิบ แล้วนะคะ จะมีอาการพวกนี้ แต่ว่าหลังจากที่นิวทานตัวนี้ไปแล้วนะคะ รู้สึกได้เลยว่าสุขภาพเราดี แล้วก็ในเรื่องของฮอร์โมน ในเรื่องของผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องประจำเดือนวัยทองนะคะ จะรู้ได้เลยว่าความแตกต่างนะคะ ว่าผลลัพธ์น่ะดีอย่างไร คือ คือ นอนหลับได้ดี แล้วก็ประจำเดือนมาปกตินะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งจะบอกว่าผิวสวยมากนะคะ แล้วก็ ช่วยได้ในเรื่องของหน้าอกโตขึ้นด้วยนะคะ ก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ว่าตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่วัย สี่สิบ อัพนะคะ สำหรับผู้หญิงเราทั่วๆไปที่ต้องการความสวยงาม แล้วก็เรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องฮอร์โมนด้วยนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคุณค่ะ สวัสดีค่ะ